สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านสุบลายกันอีกแล้วนะคะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมาสอนทุกคนวาดรูปนกแบบง่ายๆเลยนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรา ไปดูกันดีกว่านะคะ ทุกคนว่าจะเป็นยังไงนะคะนี่ นะคะ นี่เลย สอนทุกคนวาดรูปนกแบบนี้นะคะ นี่แบบนี้นะคะ ง่ายๆมากๆเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูวิธีวาดกันเลยดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเรามามาวาดกันเลยทุกคนอย่างแรกนะคะต้องมีกระดาษ เอ สี่ หนึ่งแผ่นค่ะแล้วก็มีปากกาหรือดินสอก็ได้นะคะเดี๋ยวเราใช้เป็นปากกานะคะ แน่นะคะ เราจะต้องวาดแบบนี้ค่ะทุกคนวาดเป็นเลขสองก่อนนะคะ มันก็จะทำงานวาดเลขสองนะ แล้วก็เลขสองอีกอันหนึ่งค่ะ แล้วก็เลขสองสี่อันนะคะทุกคน แล้วเราก็จะได้ นี่ค่ะ เราก็จะได้แบบนี้เลยนะคะ ทุกคนได้เลขสองนี้แล้วใช่ไหม ให้เราทำการขีดเส้นใต้ลงได้เลขสองได้เลยค่ะ เป็นแบบเหมือนแบบกิ่งที่นกเกาะเนาะเราได้อย่างนี้แล้วใช่ไหมคะทุกคน ต่อไปก็เราเติมแบบนี้ค่ะที่หัวนะคะ ที่ตรงหัวเลขสองข้างบนเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาเจอกันต่อนะคะเป็นแบบนี้นะ นี่ค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาเจอเดี๋ยวเดี๋ยวเรากลับมานะคะทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะทุกเอาละค่ะทุกคนมาต่อดีกว่านะคะ เราได้ทำการวาดหัวเสร็จเรียบร้อย เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาวาดตัวของมันเลยดีกว่าค่ะทุกคนก็ให้เรานะคะทำการทำแบบนี้เลยค่ะ เราจะต่อนะคะ ทุกคนให้มันลงมาเป็นแบบนี้นะคะ ข้างๆอย่างนี้นะคะ เห็นไหมตรงนี้นะไม่มีอะไรนะเราต่อให้มันเป็นอย่างนี้ค่ะสองอันเลยนะคะ ทุกคน เราก็จะทำการต่อมันนะคะ แล้วต่อไปนะคะ ก็จะมาตกแต่งเติมหน้ากันเลยค่ะ แล้วก็จะวาด ปากนกนะคะ ทุกคน นี่ปากนกได้แล้วนะแล้วก็ต่อไปก็จะวาดเป็นลูกตานะคะ นี่เลยค่ะทุกคนมันก็อย่างนี้แล้วลูกตาแล้วใช่ไหมแล้วก็จะตกแต่งแล้วก็จะวาดเป็นตัว V ขึ้นไปนะคะ แบบนี้เลยค่ะนี่ แล้วก็ทำแต่ตรงนี้นะคะ อีกอันหนึ่งนะตรงนี้นะ ตรงนี้ตรงนี้นะคะ ทุกคนนี่ เป็นตัว V ขึ้นอีกอันหนึ่งนะคะ ก็ให้เราวาดเป็นตัว V ขึ้นไปเลยค่ะ นี่จะดูเล็กนิดนึงนะโอเคค่ะวันนี้ได้สองข้างแล้วใช่ไหมเราก็จะมาวาดเติมหางกันเลยค่ะ เราจะวาดเป็นตัว U ตัวเล็กหนึ่งอันนะคะ แล้วก็ตัวใหญ่หนึ่งอันค่ะทุกคนให้ มันก็จะเป็นตัว U ตัวเล็กหนึ่งอันนะคะ แล้วก็ตัวใหญ่หนึ่งอันเหมือนเดิมค่ะ นี่ค่ะทุกคนก็จะได้ประมาณนี้เลย นี่นะคะ แล้วก็เราไปลงสีกันเลยดีกว่าค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะ ว่าเราจะลงสีเป็นสีอะไรนะคะ นี่จะเป็นสีของเรานะคะ โอเคทุกคนมาเราเราเราเอาสีกันเลยดีกว่า อย่างแรกนะคะ เราจะต้องลงปากนกนะคะ เราจะต้องเอาเป็นสีเหลืองนั่นเองค่ะ ปากของนกนะ เราจะระบายเป็นสีเหลืองนะคะ ค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนที่เราวาดรูปเสร็จกันเลยค่ะ เอาล่ะค่ะทุกคนก็ตอนนี้นะคะ เราก็ได้ทำการระบายสีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสองตัวนะคะเราไปดูกันพร้อมกันหนึ่งสองสามไปดูกันเลย นี่ค่ะเป็นนกสีส้มกับสีแดงนะคะแอบตกแต่งเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ ก็เป็นนี้เป็นใบไม้แล้วก็แสงอาทิตย์ส่องมาค่ะทุกคน ก็ นะคะทุกคนวาดได้ง่าย ๆ มาก ๆเลยค่ะ ใครก็ไปลองวาดตามกันได้เลยนะคะ ทุกคนก็เป็นว่า สำหรับคลิปนี้นะคะ เราต้องขอจบคลิปเรื่องนี้ค่ะ บ๊ายบาย ถ้าวันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ อยากให้เราคลิปอะไรอีกก็เลยคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะคะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อน ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน love ๆนะเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย